สบายดีพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้บ่าวดำมาถ่ายงานให้เบิ่งเนาะ บ่าวดำเชื่อมทองเหลืองเด้อพี่น้อง เชื่อมทอง <laughs> ทองเหลือง คลิปนี้บ่าวดำมาถ่ายงานประจำของบ่าวดำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะบ่าวดำบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปพี่น้อง เลยมาถ่ายงานให้พี่น้องเบิ่ง งานประจำของบ่าวดำ <laughs> บ่าวดำกำลังเชื่อมทองอยู่เนาะพี่น้อง ทองเหลืองเด้อพี่น้อง <laughs> คลิปนี้มีหยังหลายเด้อพี่น้อง มาถ่ายงานให้พี่น้องเบิ่ง หลายคนก็ถามมาเนาะว่าบ่าวดำเฮ็ดงานหยัง บ่าวดำก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่คืองานประจำของบ่าวดำเนาะพี่น้อง ดำเชื่อมทองเหลือง เฮ็ดพวกงานจิวเวลรี่พี่น้อง ทองเงินทองเหลือง ตอนนี้บ่าวดำเชื่อมทองเหลืองอยู่ ดำบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเนาะ หยุดแต่วันอาทิตย์ วันธรรมดาบ่าวดำเฮ็ดงานเนาะ หยุดวันเดียววันอาทิตย์ บ่าวดำบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิป บ่มีคลิปลง เลยมาถ่ายงานให้พี่น้องเบิ่งเนาะ งานประจำของบ่าวดำเด้อพี่น้อง อยู่กับผัวไผนี่พี่น้อง ฮ้อน <laughs> เชื่อมทองพี่น้อง ทองเหลือง นี่ก็บ่าวดำเชื่อมแล้วเนาะ งานหลายพี่น้องเอ้ย นี่ยังบ่ได้เชื่อมเด้อพี่น้อง ตัวนี้บ่าวดำยังบ่ได้เชื่อม เป็นทองพี่น้อง ทองเหลือง <laughs> คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวดำจะถ่ายมาเบิ่งใหม่ บ่าวดำยังเฮ็ดงานต่อเนาะ ตอนนี้บ่าวดำยังบ่ได้เชื่อม ยังหลายพี่น้อง บ่าวดำขอตัวเฮ็ดงานก่อนพี่น้อง งานหลาย เชื่อมต่อเนาะ บ่าวดำถ่ายเบิ่งส่ำนี้แหละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้บ่าวดำลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ